สเปเชียลเคสเปิดไฟล์ไขคดีอาทิตย์นี้ เราจะมาติดตามข่าวเด่นประจำปี 2568 กันค่ะ นับเป็นปีที่มีเรื่องราวสารพัดมากมาย ไปดูเหตุการณ์เดือดในปีนี้กันเลยค่ะ เริ่มที่มกราคมเปิดมาปี 2568 ก็เดือดเลย เมื่อซิงซิงดาราจีนชื่อดังเดินทางมาเมืองไทย โดยถูกหลอกว่าจะมาถ่ายหนัง โดยมีคนติดต่อให้เดินทางมาสนามบินสุวรรณภูมิ พอมาถึงก็มีคนมารับตัว แต่ดันพาไปยังเมียนมาเข้าสู่ดินแดนชเวโกโก ซึ่งเจ้าตัวโดนจับก้อนผมคุมขังเอาไว้ โชคดีที่แฟนสาวได้ติดต่อประสานไปยังรัฐบาลจีน บีบให้ทางการไทยให้พาตัวซิงซิงกลับคืนมาแม้จะพาตัวมาได้อย่างปลอดภัย แต่เป็นการตีแผ่ภัยร้ายสแกมเมอร์ซึ่งอยู่สองฟากของแผ่นดินไทย ทั้งเมียนมาและกัมพูชา นับเป็นเหตุการณ์ที่น่าหวาดกลัวอย่างยิ่ง กุมภาพันธ์ รถทัวร์ดูงานของเทศบาลในจังหวัดบึงกาฬเพื่อไปศึกษาดูงานที่จังหวัดระยอง ขับมายังทางลงเขาสารปู่โทน อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี ปรากฏว่าเบรกลมหมด ทำให้รถพุ่งลงมาด้วยความเร็วสูง จนชนเข้ากับแบรีเออร์ จนมีคนตาย 18 ราย และมีเสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่ง รวม 19 ชีวิตที่จากไป นอกจากนี้ยังมีผู้บาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมาก ตำรวจได้คุมตัวโชเฟอร์แจ้งข้อหาหนักทันที ทั้งนี้ทางหน่วยงานรัฐเร่งเยียวยาผู้ประสบเหตุ และมีการเสนอสร้างจุดพักรถเพื่อป้องกันปัญหา และดูเหมือนว่ารถทัวร์จะยังเป็นทางเสี่ยงของคนไทย รวมถึงถนนหนทางที่อันตรายเสี่ยงต่อชีวิตเป็นอย่างมาก มีนาคม ตำรวจสืบสวนนครบาลทลายแก๊งอาชญากรรมทมิฬที่ยิงนักศึกษาอุเทนถวาย และครูโรงเรียนย่านคลองเตยถูกลูกหลงเสียชีวิตไปด้วย เมื่อตรวจสอบพบว่าผู้ก่อเหตุเป็นกลุ่มลับที่เช่าบ้านย่านวงสว่าง วางแผนก่อเหตุมีการปลุกระดมน้องๆ โดยกลุ่มพี่ที่ไม่ได้เรียนหนังสือสถาบันใดอีกแล้ว แต่ยังทำตัวเป็นผีอยากเปิดศึกเด็กช่างตลอดไป การจับกุมครั้งนี้กวาดล้างและพบว่าแก๊งทมิฬมีการวางแผนอย่างละเอียด ทั้งส่งคนไปดูการนำเสนอหลักฐานของตำรวจ มีการเปลี่ยนเสื้อผ้า เก็บปืนเก็บพาหนะ มีเงินทุนหมุนเวียนจากธุรกิจสีเทาและยาเสพติดเพื่อหนุนหลังสมาคมเหี้ยม ซึ่งสุดท้ายก็ถูกกวาดล้างไปได้หมด แต่หากถามว่าความขัดแย้งระหว่างสถาบันศึกษาจะหมดไปหรือไม่ ก็ต้องตอบไปว่ายากแน่นอน เมษายนเข้าสู่สงกรานต์แต่ข่าวคราวของอาชญากรรมไม่ได้ลดน้อยตามไปด้วย กับคดีสุดลือลั่นไฮโซเก๊ตัวปลอม แต่มีคารมสวนทางหน้าตา หลอกดาราสาวหลงเชื่อได้อย่างตกตะลึงไปทั้งประเทศ โดยเจ้าตัวคือนายฮอต มีภาพใส่หน้ากากทองสุดฮา หลอกนักแสดงหญิงคะน้าหลงเชื่อกลายเป็นข่าวใหญ่เพราะแอบอ้างตัวเองเป็นนักธุรกิจรวยพันล้านมีตำแหน่งที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีแถมยังอ้างความใกล้ชิดมีรถนำขบวนทำสินสอดปลอมเมื่อถูกจับได้ก็พยายามจะปีนระเบียงหนีโดดลงมาเจ็บหนักจนถูกแจ้งข้อหาดำเนินอลหม่านโดยพบว่ามีผู้เสียหายหลายรายถูกหลอกคิดว่าอีกฝ่ายรวยยิ่งใหญ่แต่ความจริงก็คือจิ้งจอกสังคมที่อาศัยอ้างเส้นสายที่ปั้นเท็จขึ้นมาจนหลงเหลี่ยมกันไปหลายคนแล้ว พฤษภาคมรอคอยกันมาหลายปีในที่สุดคดีการเสียชีวิตของแตงโมนักแสดงชื่อดังที่ตกเรือดับไปในแม่น้ำเจ้าพระยาก็มีคำพิพากษาซึ่งศาลได้ยกฟ้องข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแก่แซนกระติกและเอ็มมีเพียงจ๊อบที่รอลงอาญา1ปีส่วนปอนั้นก็รอลงอาญาเช่นกันเนื่องจากได้เยียวยาครอบครัวคือแม่ของแตงโมไปก่อนหน้านี้แล้วแม้ทางฝั่งแม่ของผู้เสียชีวิตอาจจะยื่นอุทธรณ์แต่คำพิพากษานี้ก็ช่วยปิดปากนักสร้างทฤษฎีชวนเชื่อซึ่งเกลื่อนโลกออนไลน์ได้บ้างหลังหาว่าแตงโมตายจากการฆาตกรรมต่างๆนานาแต่บทสรุปของคดีนี้ไม่ได้เป็นแบบนั้นสิ่งนี้เน้นย้ำความอันตรายของข้อมูลเท็จที่สร้างกันได้ง่ายๆจาก AI และความเชื่อไปเรื่อยๆของผู้ที่หาแสงจากคดีนี้แต่มันจะไม่ใช่คดีแรกที่จะมีทฤษฎีชวนเชื่อมั่วซั่วอย่างแน่นอนรับรองได้เลยในโลกยุคนี้เรื่องโกหกไปไวเพราะมันไม่ต้องรอความจริงโปรดใช้วิจารณญาณให้มากนะคะ เข้าสู่ครึ่งปีหลังสุดท้ายของ 2568 มิถุนายนก็ยังระอุเมื่อมีการจับกุมพันตำรวจเอกหญิงอัญชุลีหรือหมอแอร์อดีตเจ้าหน้าที่เซเลบคนดังแห่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพราะมีการสั่งซื้อยาจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาแล้วสวมสิทธิ์เอาชื่อผู้เสียชีวิตมาเป็นคนไข้ใช้เบิกยาไปขายนอกระบบในราคาที่แพงกว่ากินส่วนต่างกันไปแบบอื้อฉาวทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้ค้นห้องพักของหมอแอร์พบยาของกลางจำนวนถึง 170,000 เม็ดและมีเส้นทางการเงินโยงใยหมุนเวียนสูงถึงเฉียดพันล้านเลยทีเดียวปัจจุบันหมอแอร์ไม่ได้รับการประกันตัวและต้องอยู่ในคุกรอคอยคำตัดสินและเป็นอีกครั้งที่คนดีผู้มีชื่อเสียงในสังคมถูกแหกพบว่าเป็นอาชญากรสุดแสบที่สร้างความเสียหายให้กับประเทศไทย กรกฎาคมท่ามกลางสถานการณ์ไทยเขมรที่มีการปะทะกันที่ตลาดอตก.คนร้ายบุกเข้าไปยิงคนในจุดที่มีการรับบริจาคของช่วยศึกสงครามเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของตลาดตาย4แม่ค้าอีก1รวมเป็น5ศพมีคนเจ็บ2ส่วนมือปืนปลิดชีพตัวเองการกราดยิงสุดเหี้ยมนี้พบว่าคนก่อเหตุมีปัญหากับรปภ.ของตลาดเรื่องการจอดรถโดยโวยวายและฝังใจแค้นเพราะรถที่มาจอดเพื่อขายของในนั้นถูกกรีดถูกทำให้เสียหายจึงเครียดและด้วยความที่มีอารมณ์รุนแรงเมื่อขับรถมาส่งภรรยาขายของในตลาดก็กลับไปเอาปืนแล้วก็ก่อเหตุสุดสะพรึงนับเป็นอีกครั้งที่เหตุกราดยิงปรากฏขึ้นในสังคมไทยประเทศที่ปืนหาง่ายกว่าหนังสือดีๆสักเล่ม สิงหาคมเป็นเรื่องฮือฮากับการจับกุมดาบตำรวจยุทธพลศรีสมพงษ์หรือจอนนี่มือปราบอดีตนายตำรวจและยูทูบเบอร์ชื่อดังหลังการบุกรุกพื้นที่ป่าไม้มีการออกเอกสารเท็จแม้เจ้าตัวจะให้การปฏิเสธและได้รับการประกันตัวชั่วคราวออกมาโดยยืนกรานความบริสุทธิ์แต่ภาพที่ถูกคุมตัวภรรยาร่ำไห้สร้างเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมและสุดท้ายในเดือนพฤศจิกายนจอนนี่มือปราบได้ยุติร้านอาหารเพราะแบกรับภาระต้นทุนไม่ไหวท่ามกลางเสียงให้กำลังใจจากคนในโลกออนไลน์นี่ก็เป็นอีกครั้งที่เกิดการดำเนินคดีกับคนที่มีชื่อเสียงและจอนนี่มือปราบจะไม่ใช่รายสุดท้ายที่ถูกปราบปรามเสียเองอย่างแน่นอน กันยายนถนนสามเสนทรุดตัวลงที่หน้าโรงพักสามเสนซึ่งกำลังจะเปิดใช้งานหลังปิดปรับปรุงไปสร้างความตื่นตะลึงให้กับสังคมอย่างมากเพราะมีการบันทึกภาพนาทีถนนถล่มโดยมีรถตำรวจที่ไปอำนวยความสะดวกการจราจรหล่นไปและไม่สามารถเอาขึ้นมาได้สิ่งนี้สร้างความตกตะลึงอย่างยิ่งโชคดีที่ไม่มีคนเจ็บหรือเสียชีวิตโดยสาเหตุหลักของเรื่องนี้เกิดจากเรื่องใต้ดินการรั่วซึมเข้ามาของน้ำจนอลหม่านไปหมดแต่นี่ก็วัดฝีมือของผู้ว่าชัชชาติในการแก้ปัญหามีการระดมเจ้าหน้าที่มาซ่อมแซมจนสามารถเนรมิตถนนสายเดิมกลับมาได้อีกครั้งแต่นี่คืออุทาหรณ์ว่าถนนอยู่ดีๆมันก็พังถล่มมาได้เพราะใต้เส้นทางของมันมีมากมายด้วยน้ำและปัญหาดังนั้นอย่าประมาทและขอเตือนหน่วยงานของรัฐและเอกชนร่วมกันตรวจสอบให้ดีด้วยนะคะ ตุลาคมไปกันที่นราธิวาสเมื่อเกิดเหตุกลุ่มคนร้ายนับสิบแต่งกายเลียนแบบเจ้าหน้าที่ควงปืนควงอาวุธครบมือบุกปล้นร้านทองในห้างสาขาสุไหงโกลกกวาดทองรวมมูลค่าถึง35ล้านบาทโดยผู้ก่อเหตุได้ใช้รถกระบะ2คันที่ปล้นมาจากชาวบ้านในพื้นที่อำเภอสุไหงปาดีเป็นพาหะหลบหนีพร้อมทั้งโปรยตะปูเรือใบวางระเบิดป่วนและวางวัตถุต้องสงสัยตามเส้นทางเพื่อสกัดกั้นการติดตามของเจ้าหน้าที่ถึงวันนี้เชื่อว่าเป็นกลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นสมาชิกที่เคลื่อนไหวสร้างความรุนแรงในพื้นที่และน่าจะก่อเหตุเพื่อหาท่อน้ำเลี้ยงถึงวันนี้ก็ยังจับกุมใครไม่ได้แม้แต่คนเดียวสิ่งนี้ย้ำว่าความอันตรายของเหตุการณ์ในภาคใต้ยังไม่มีท่าทีจะสงบและเป็นอีกปีที่เราต้องอยู่ร่วมกับปัญหานี้สืบต่อไป พฤศจิกายนลืมเรื่องอาชญากรรมสักพักแล้วต้อนรับหมอนทองฟีเวอร์กับโรงเรียนหมอนทองวิทยาของครูสกลที่พาเด็กๆมาแข่งฟุตบอลนั่งรถตลอนเตะจนสร้างความสนใจให้กับสังคมและในที่สุดก็กลายเป็นปรากฏการณ์ในกีฬาฟุตบอล7สีซึ่งหมอนทองฝ่าฟันไปถึงรอบชิงชนะเลิศแม้จะแพ้แต่ก็ได้เห็นเหตุการณ์ที่เรียกว่าสนามสุบแตกคนแห่เข้ามาเป็นจำนวนมากจนทางผู้จัดต้องอนุญาตให้ลงไปออกันถึงเส้นสนามฟุตบอลจนได้รับการวิจารณ์ว่ามันอันตรายอย่างมากแต่นี่คือสิ่งที่ย้ำเตือนว่ายังมีคนดูบอลไทยและสนใจการกีฬาหากได้รับการสนับสนุนเด็กไทยและคนไทยไปไกลอย่างแน่นอน ธันวาคมจับนานาไม่มีอะไรเกินเลยเรื่องนี้แล้ว หลังเจ้าตัวยืมเงินเพื่อนสนิทแล้วเสนอดอกเบี้ยราคาสูง แต่สุดท้ายก็หมุนเงินไม่ทันจนโดนออกหมายจับ สร้างความเสียหายให้กับความสัมพันธ์เพื่อนและอับอายแก่ครอบครัว นี่คือเครื่องย้ำเตือนว่าคนรวยผู้มีชื่อเสียงในวงการบันเทิง หรือจะวงการไหน หากพิจารณาให้ละเอียดก็อาจจะเป็นมิจฉาชีพแฝงมาได้ ดังนั้นต้องระวังกันไว้ด้วย และนี่คือทั้งหมดของข่าวดังในแต่ละเดือนค่ะ นี่คือข่าวเด่นประจำปี 2568 ปีหน้าฟ้าใหม่ เรื่องราวข่าวดัง ข่าวอาชญากรรมยังคงมีอยู่ เราจะกลับมาพบกันใหม่ในปี 2569 สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะคะ